มาครับ ถ้าออกก็ดวงดีไป ถ้าไม่ออกก็ ไม่เป็นไรโอเคครับมาครับทุกคนกราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Yggdra Chronicle by Bonfire Gathering กับผม NT Channel กันในเซิร์ฟไทยกันอีกแล้วนะครับคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึง rate up ตัวละครตัวเก่านะครับผมซึ่งทุกคนก็จะเห็นนะครับผมว่าตัวละครตัวใหม่เนี่ยมาแล้วก็คือแพทริเซียซัมเมอร์ใช่ไหมทุกคนอาจจะไปโฟกัสตัวละครตัวนี้เพราะว่ามันเป็น limited นะครับผมแต่ตัวละครที่มาติดๆกันเลยนะผมก็คือนี่เลยครับพันธนาการชั่วนิรันดร์ตัวละครเพิ่ม rate up ซานเดียครับทุกคนนะตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครที่ผมบอกเลยว่า very good มากๆนะผมเก่งสุดๆนะฮะและก็รู้สึกว่าน่าจะน่าสุ่มกว่าตัวละครแพทริเซียซัมเมอร์อีกนะทุกคนนะแล้วก็น่าใช้ประโยชน์ได้เยอะกว่าด้วยซ้ำ <laughs> ซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดเกี่ยวกับซานเดียนะครับผมว่าจะเป็นตัวละครที่เหมาะกับทีมไหนและตัวละครตัวนี้จำเป็นในทีมของเพื่อนๆไหมนะครับผมซึ่งเริ่มจากอย่างแรกเลยละกันนะครับผมซานเดียเนี่ยเหมาะกับทีมไหนละกันนะครับผมซึ่งถ้าในทีมใครนะตอนนี้นะครับผมมีดาโกนิก้าเนี่ยในการที่แบบสอยดาวตอนนั้นมาได้นะครับผมก็เลยแนะนำว่าจัดไปเลยครับผมสับซานเดียครับมีไปเลยนะเพราะว่าข้อดีในการ combo ของเขานะครับผมดาโกนิก้าจะเป็นตัวละครที่จะมีเอฟเฟกต์ภูมิตก ซึ่งภูมิตกตรงนี้จะทำให้ความเสียหายผิดปกติแรงขึ้นด้วยนะครับผมและซานเดียก็จะเป็นตัวละครที่แจกสถานะผิดปกติได้ทุก skill เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็งกัดเผาไหม้หรือว่าจะเป็นถูกพิษเนี่ยมีหมดทุกอย่างเลยนะครับผมสำหรับซานเดียนะครับเลยซานเดียก็จะเหมาะกับดาโกนิก้ามากๆแล้วก็สามารถไปเล่นในทีมดอทได้ด้วยถ้าใครหาตัวละครผ่านด่านแบบดีๆอยู่ผมก็ยังขอแนะนำตัวละครซานเดียสามารถไปเล่น combo กับตัวละครโนระก็ได้ด้วยนะครับผมตัวละครตัวนี้มือใหม่ก็ดีคนกลางก็ดีหรือว่าคน late game ก็ดีนะครับผมตัวละครตัวนี้ใช้ได้ยาวๆนะครับผมซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมก็ไม่อยากจะสุ่มหาเท่าไหร่สำหรับซานเดียนะเพราะอะไรนะผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าทีมของผมนี่ก็ลงตัวในระดับหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วก็อาจจะลองรอตัวละครตัวใหม่ๆมาก่อนที่จะสุ่มซานเดียให้ดูแต่สำหรับผมเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่จริงๆหรือว่าเป็นผู้เล่นที่แบบต้องการจริงจังกับสงครามชมรมจริงๆนะครับผมรู้สึกว่าซานเดียเนี่ยคุ้มกับการลงทุนแน่นอนนะครับผมแล้วก็ใครเนี่ยผมหาตัวละครไต่ด่านดีๆไต่หอดีๆซานเดียก็ตอบโจทย์จริงๆนะทุกคนนะคือมีไว้ยังไงก็ได้ใช้แน่นอนนะครับแต่ผมเนี่ยไม่รู้ว่าจะสุ่มดีไหมตอนนี้ก็ยังลังเลอยู่ในการทำคลิปตอนนี้ด้วยซ้ำนะผมก็อาจจะสุ่มให้ดูสักทีสองทีแล้วกันนะครับถ้าได้ก็ดีไปนะครับผมแต่ถ้าใครนะครับผมรู้สึกว่ามีซานเดีย3ดาวแล้วจะสุ่มหา4ดาวดีไหม ส่วนตัวสำหรับผมนะครับถ้าเป็นสายฟรีหรือสายเติมน้อยนะครับผมไม่แนะนำเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นสุลต่านผมบอกเลยว่าเติมไปเลยจ้าจัดไปเลย4ดาว5ดาวไปเลยนะครับเพราะอะไรนะผมเพราะว่าตัวละครตัวนี้จะมีเศษให้แลกนะครับผมสำหรับชมรมให้ด้วยนะครับผมรวมถึงต้นไม้โลกก็ยังดีกว่าในการที่เราเสียเพชรทรัพยากรต่างๆเพื่อไปสุ่มนะครับผมเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราต้องเสียกี่หมื่นเพชรถึงจะได้ตัวละครตัวหนึ่งนะครับผมแต่ต้นไม้เนี่ยมันก็จะมี drop จากอีเวนต์อะไรประมาณนั้นด้วยนะครับผมทำให้เราเนี่ยจะสามารถอัพตัวละครขึ้น 4-5 ดาวได้โดยการที่แบบไม่ต้องมาเสียเพชรฟรีๆด้วยซ้ำนะครับผมแนะนำว่าเก็บเพชรเนี่ยไปสุ่มตัวละครใหม่ๆดีกว่าครับเพราะว่าถ้าเรามีตัวละครเก่าเราสามารถอัพดาวได้แต่ถ้าเราไม่มีตัวละครใหม่เนี่ยเราก็ไม่สามารถอัพดาวได้แล้วก็ไม่สามารถหาได้นอกจากการสุ่มนะครับและผมรู้สึกว่าสุ่มมาก่อนครับได้3ดาวตัวใหม่สุ่มมาก่อนครับเพื่อนๆค่อยเอาต้นไม้นะครับผมค่อยอัพเป็น4ดาวอะไรประมาณนั้นซึ่งผมทำแบบนี้นะครับผมทำให้ผมเนี่ย ไม่พลาดทุกตู้ในเซิร์ฟญี่ปุ่นเลยนะครับผมอาจจะพลาดบ้างแหละเพราะว่าเราก็ไม่ได้สุ่มเพราะว่าเราไม่ชอบบางตัวแล้วกันนะครับผมแล้วบางตัวเราก็การันตีทุกตัวเลยอะไรประมาณนั้นนะฮะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำจากผมที่เล่นเซิร์ฟ Japan มาก่อนแล้วกันนะครับผมรู้สึกว่าถ้าใครจะลงทุนนะครับผมสับซานเดียในการขึ้น4ดาวผมรู้สึกไม่จำเป็นเท่าไหร่แต่ถ้าใครยังไม่มีตัวก็จัดไปเลยครับยังไงก็คุ้มแน่นอนนะครับผมและถามว่าทำไมพี่บอกมันเก่งแต่พี่ไม่สุ่มอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าในการตีบอสสงครามชมรมเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเล่นประมาณนี้ผมก็ยังพอไหวแล้วนะครับในระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็อาจจะไปยืมตัวละครเพื่อนๆมาเล่นก็ได้นะในชมรมของเรานะครับอันนี้ก็ไม่แย่เหมือนกันนะครับผมสำหรับใครที่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับผมแล้วก็อาจจะเล่นผ่านด่านก็สามารถเล่นพวกยูเรีย combo กับตัวละครนายูตะอาพิษแล้วก็โนระก็ได้นะครับผมจะได้ไม่ต้องเปลืองทรัพยากรแบบฟรีๆนะอะไรประมาณนั้นแต่ถ้าใครอย่างที่ผมบอกไปเลยใครจริงจังนะครับผมสับบอสชมรมคือบางชมรมเนี่ยต้องมีอาพิษต้องมีซานเดียครับถึงจะสามารถเข้าชมรมได้นะครับผมเลยผมบอกไว้เลยว่า สุ่มไปเถอะครับยังไงก็คุ้มนะเอ้ยทำไมคลิปวันนี้เราพูดวนๆไปวนมาวะ <laughs> ถ้าผมพูดวนไปวนมาผมต้องกราบขอโทษด้วยละกันนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยละกันนะฮะสุ่ม1ครั้งไปก่อนเผื่อเราจะดวงดีและออกมาเลยครับผมซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับผมตู้ rate up แบบนี้นะครับผมมันจะนับการันตีจากตู้ตัวละครเก่านั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเสียงสักครู่ อรรถรสนิดนึง มาครับผมเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยซึ่งการันตีอยู่ที่80ครั้งเลยนะครับผมโอ้โหเราไม่น่าจะสุ่มไปหรอกซึ่งถามว่าเราสุ่มได้ไหมตอนนี้เรามีเพชรพอแหละแต่ขอสัก 20-30 ครั้งพอละกันนะครับอย่างที่บอกไปมันสามารถ ทับ rate up ได้ละกันนะฮะถ้าไม่ออกจริงๆก็ไม่เป็นไรครับเราไม่ได้ต้องการมากขนาดนั้นนะฮะเพราะว่าทีมเราก็ครบแล้วนะครับรอบแรกครับ2ดาวตัวเดียวอย่างน้อยถ้าไม่ได้3ดาวก็ขอ2ดาวเยอะๆได้ไหม เราจะได้ใบไม้โลกเยอะๆละกันนะครับผม ไปครับอีกรอบหนึ่งครับผม ไปปึ๊บไม่ลุ้งว่ะ ยังไม่รุ้งหรือว่าดวงเราจะหมดแล้วนะครับใครยังไม่ดูคลิปสุ่มของเราใหม่นะครับผมลองไปดูกันได้แพทซัมเมอร์ผมบอกเลยว่าดวงโคตรดีนะทุกคนนะ ดวงดีจัดๆอะ ผมยังไม่รู้ดวงตัวเองเลยทำไมมันดวงดีขนาดนี้วะโอเคผมรอบที่3ครับรอบสุดท้ายแล้วละกันนะมาครับถ้าออกก็ดวงดีไปถ้าไม่ออกก็ ไม่เป็นไรโอเคครับมาครับทุกคนยังได้รุ้นครับยังได้รุ้นครับจะดวงดีหรือเปล่าขอซานเดียถ้าหลุด rate ก็ขอดาโกนิก้าละกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องการเหมือนกันเอาไป boost damage ให้กับเรามาสักตัวใครได้หมดฟังเสียงครับทุกคนเราต้องฟังเสียงกัน มาลุ้นครับลุ้นครับอย่าหลุด rate ปึ๊บ โอ้เข้าหัวเลย คันหัวเลยทุกคน คันหัวยิกๆเลยครับโอ้โหเราได้ตัวละครใหม่มาด้วยนะครับผมโมโมะนะครับผมไม่รู้ว่าใครเกลือแบบผมหรือเปล่าเพิ่งได้มาแต่ยูเรีย หลุด rate อย่างนั้นเหรอ มาทำไมเนี่ยลูก <laughs> โอ้โหอุตส่าห์สุ่มซานเดียหลุดมาเป็นยูเรียอ๋อเลียเลียเหมือนกันหรือเปล่าโอเคครับผมก็คลิปวิดีโอวันนี้ก็เป็นประมาณนี้ละกันนะครับขอสรุปอีกรอบนึงละกันนะฮะอย่างที่บอกไปเลยใครที่ยังไม่มีสามารถสุ่มได้ แต่ถ้าใครจะอัพดาวผมรู้สึกว่ายังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ในการอัพดาวถ้าเรามีเพชรน้อยนะครับผม แล้วก็สำหรับผมนะครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเราสามารถผ่านด่านได้โดยการที่เล่นพวกสถานะผิดปกติตัวละครอื่นๆก็ได้นะครับผมแต่บางคนเนี่ยในชมรมเนี่ยมันก็จำเป็นมากๆนะครับผมแต่ผมก็สามารถยืมเพื่อนๆได้เหมือนกันนะครับผมแต่บางคนนะครับผมก็จริงจังในการตีบอสชมรมนะครับถ้าไม่มีก็ไม่ให้เข้าชมรมก็มีนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ดุลยพินิจของเพื่อนๆเลยนะครับผมว่าจะสุ่มดีไหมแต่ส่วนตัวความน่าสุ่มนี่คือน่าสุ่มกว่าตัวละครอื่นๆแน่นอนนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าคลิปวิดีโอวันนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมแล้วเจอกันบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.